เจ๊ก่อนลูกเร็ว
ทุกคน ครับบน
ไปอาบน้ำเสร็จมาแล้วเร็ว
หูคือกันได้
ขอบคุณครับเร็วดูสิค่ะเอา
ทางใจก่อน
ขอบคุณคุณแม่ที่เมตตาอุดหนุนผลไม้กล้วยไว้ให้หลานกินเด้อนี่ เอาให้สวยๆแล้วโอ๊ย เอาตะลึงขึ้นนาเด้อนี่บ่ดีถอยหลังได้นี่
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ ลูกของพ่อพรชัย
มา สวัสดีพ่อก่อน
ไหนหวัดดีพ่อยังไง
เป็นลูกของแม่มีนาครับเป็นน้องของน้องมันนี่
ครับ ครับก่อน
พี่ชาย กล้วยน้ำว้านะครับ หรือน้องชายของ
สองอัน
น้องกล้วยหอม น้องกล้วยหอมคือตัวแรก ตัวสองก็เป็น
พอละ ไม่ต่อย
น้องมันนี่ ตัวที่สาม
ไม่ก็บอกเจ้าไหมต่อย
น้องมีชัย
ละหาร้อย
ครับ ตัวที่สี่
ไม่ได้ลูก ได้ตัวผู้สามแล้ว
<laughs> ตัวที่สี่น้องกล้วยน้ำว้า ตัวที่ห้า พลายพอใจ ตัวที่หก น้องอะไรเนาะน้องพูนทรัพย์หรืออะไรนี่เนาะ เพิ่งคลอดได้
บอสมรับ
10 กว่าวัน
รับ
นี่ครับวันนี้ได้เข้ามาเยี่ยม
ไม่ต่อย เนาะ
ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดกำลังรอคลอดครับรอคลอด
รอ
พอ
นะครับ ตัวนี้คือตัวที
ไฟส่องถนนระหว่างอีก3 เดือนหน้าจะ
่ สามเนาะของครอบครัวพลายพรชัย
พอ ใจเพิ่นมาสำรวจแล้วเพิ่นมาอีก3 เดือนหน้า
ตัวผู้ตัวแรก
จ้า
ตัวผู้เป็นตัวแรกของพ่อพรชัย
แม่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 ต้อย
ในครอบครัวของพ่อพรชัยมีตัว
ถอนละ 500 เวลาบาก็สูงถอน
ครับ
ผู้อยู่สี่ตัว
500
ผู้ชี้ใส่อยู่
เฮ้ยตัวผู้สาม
สาม
<laughs> เมียสามผู้สามตัวผู้สามครับ หรือช้างหรือพลายครับ พลาย พลายคือตัวผู้นะครับ
วันนี้ ยายหวานหลายเด้อ
เดือได้1 ปี กับ5-6 วันครับ
ขอบคุณค่ะ
มาเยี่ยมรอบก่อน
แม่มายายหวานยายกินข้าวโพดเนาะ
มาเยี่ยมรอบก่อนย
ข้าวโพดเลยหวานกินั
งไม่อ้วนนะครับ
แม่ต่อยเป็นลูกเจ้าที่ได้เออ
ครับนี่ก็คือครอบครัวช้างเลี้ยงนะครับไม่ใช่
นี่ละ จานเนียมเด้อมีใจ
คือเป็นช้างที่
ยังมี
เพาะพันธุ์มาครับ
ยังยายยัง
ผสมพันธุ์มา
ถ่ายคลิปอยู่
เป็นลูกช้างบ้านนะครับ
มาถ่ายลูกหลานเลย
มามา
ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามที่ช่องพลายพรชัย
มา
น้องกล้วยน้ำว้ามี
ยกถอย ถอย
ได้พาไปมาเยี่ยมชม
สวัสดีครับ
ลูกๆของพลายพรชัยครับ
ครับ ครับ ยก
หรือรอคลอดก็มีครับอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รอคลอด
เว้ยสวัสดีครับ
นี่คือกำลัง
รู้เว้ย
น้องเพิ่งเข้าโรงเรียนนะครับ
ครับผมครับ
นี่ครับ ถ้าเข้าโรงเรียนแล้วก็จะมีการแบบนี้สั่งได้ครับ
ครับดีๆครับ ครั บ มาเร็ว
หรือพูดคุยหรือสั่งได้ครับ
ยก ครับ ครับก่อน ครับดีๆ
ใจกินดีก็ให้กินพ่อบอยจะเรื่องมาก
ครับ แซบแซบแซบ
ดูสติแล้วนะ
หาเรื่องหาเรื่อง
ถ้าอาบน้ำให้นี่ผิวดำปึ๊ดเลยเลยนี่
ก็มีอาจจะได้ผูกโซ่บ้างนะครับ เพราะว่าน้องเข้าโรงเรียนแล้วเราคือช้างบ้าน
มานะมาเด้อนะ เอ้ย
หรือเข้ามาติดตามที่ช่อง
สอนมาได้แม่สอนลูกสอนอะไรนี่
ไหนนะ
น้องมีชัยครับผม
ครับ เข้าที่มาติดตามที่น้องมีชัยได้ครับ เจอความน่ารักเนาะความน่ารักของน้องมีชัยได้
ครับก่อน เร็ว
เป็นครอบครัวเดียวกันกับพลาย
เหมือน
ครับผม
พรชัยครับผม
ครับดีดี
นี่คือลูกชายเขาครับลูกชายเชือกแรก
ครับ ดีดีครับครับดีดี ครับดีดีครับครับ
คล้ายๆกันทุกตัวเลยเนาะลูกพอพรใช่ไหม
พอมีอะไรกินก็ทำได้ครับ ถ้าไม่มีกินก็
มาขึ้นมา
หันตูดให้
ขึ้นเร็ว ขึ้น ยก ขึ้น ครับครับดีดี
<laughs> นี่ครับ
เฮ้ย ครับ
ตูด
ครับดีดีคร
กลมๆคัล้ายๆกันกับ
บดีดี ครับสวยๆครับ
น้องกล้วยน้ำว้าครับ ทำได้ทำได้นะ
ทำได้แค่นี้
เห็นรอๆแน่แม่เบิ่งหลายอยู่นี่ลูก
ครับดีๆครับดีๆ
ลงส่องพอเขาเพื่อแม่เขา
ครับดีๆไอ้เหรอ
ลาเพิ่นกินย่ายแม่
เอ้ยเอ้
เขาสลัด
ย
มาทักทายแรงครับ
<laughs> รู้ว่า พ่อแล้วลูกพ่อแล้วลูก ถอย
สวัสดีคุณแม่20ท่านค่ะ
ตัว ตอนนี้เรามาชมตัวที่ 3ครับ
คุณแม่โชว์หน่อยโชว์หน่อยไม่ใช่
เดี๋ยวกลับไปที่
ครับ สวัสดีครับ
ยายสอง
พัทยาก็เจอ
ทาง ต่อ
ครับผม
ว่า
น้องกล้วยน้ำว้าตัวที่4ตัวที่5อยู่ใกล้กันครับ
โอ้ยแม่จะบอก
แล้วก็ตัวที่6อีก1ตัวเพิ่งคลอดนะครับ
นะ อาก็ลงอยู่ว่าข่อยนี่จังไดนะ ลองไว้
นี่ก็คือการเริ่มเข้าโรงเรียนหรือฝึกไว้เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวบ่แม่บ่แม่ข่อยอยากเป็นปุ๋ย
ให้เพื่อความคุ้นเคย
เป็นโชว์ในไม่ใช่แม่แน่นมา
เพราะว่า
ข่อยอยากไปเป็นปุ๋ยอะแม่
ก่อน หย่านมก็ต้องมีการซ้อมๆไว้ก่อนใช่ไหมควาน
ซ้อม
ครับ
ไป
ฝึกไว้เพราะว่าตอนเราหย่านมก็จะไม่ได้ คือน้องจะได้ไม่ทรุดตัวหรือโทรมกว่านี้นะ ต้อง ฝึกไว้ก่อนครับผม ก็ มีอีกหนึ่งเชือกรอคลอดประมาณสัก กลางเดือนหน้า
ขึ้นเคียงให้พ่อปูเบิ่งแน่
มาลุ้น ด้วยกันครับ
ขึ้นเคียงให้พ่อปูเบิ่งแน่ลูก
ถอยมาถอยมา
ถอยมาถอยมาขึ้นเคียง
ถอย
ที่แม่บ่ได้ว่าก่อนที่เพิ่นว่าแต่เคียงเคียงเคียงหลับ
ถอยมา ไหนมาเลย ยก
ขึ้นเคียงขึ้นเคียงโอ้ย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 ขาลูกเลยขึ้นไม้ขึ้นไม้ลูก
โอ้ยโอ้ย
เร็วเร็วโจ้เคียงเร็วเร็ว ไอ้ย่าสิ เป็นควานลาอายุแม่นอยู่เป็นควานลาได้อยู่เป็นควานมีหน้าบ่เอาได้แม่
มาเลย
เอาเอิ้นลูกขึ้นเคียงได้ป่ะ
นี่ครับ
คุณแม่นิตยาสวัสดีคุณยายน้องมีชัยสวัสดีเช่นกันค่ะคุณแม่
รักควานมากเนาะ
ที่ขี้หลังก่อยนั่นแล้ว
พูดคุยกันได้เด้อค่ะคุณแม่
ติดนิสัยโชว์เด็กๆโชว์ตอนเด็กๆก่อน
พี่นิสัยสิขอกินหลังให้พอ
นี่ไม่ให้ขึ้นสักทีนะหลังๆเนี่ย
ตัวใหญ่แล้ว
โชว์หัดผสมไว้หัดผสมไว้ให้พ่อเหมือนพ่อหยอ
ระวังเด้อบอยเร็ว เอวสิเสียเด้อบอยสิบ่มีคนเกี่ยวหญ้าได้ลูก
เฮ้ย ผมครับลูกพ่อพันธุ์ครับ
ดูอ่ะโชว์หน่อยอ่ะแม่เบิ่งแน่
ลูกผมเป็น
โอ้โห
ขอ
โอ้โห
ขี่หลังหน่อย
โอ้ยตายลูกข่อย
วันนี้ธรรมดาเด้อครับกล้วยออกครับ
<laughs>
ไอจูข้างหลังโอ้ 3 4 5ก็ออกพร้อมด้วยเลย
ฝึกไว้ฝึกไว้ ฝึกไว้ฝึกไว้ลูกพ่อลูกพ่อเราจะเป็นพ่อพันธุ์
มีชัยหนูไม่ใช่เด็กๆแล้วเด้อ แม่เจเจบ่แม่นน้อยๆนะเนาะสิเมื่อกี้หลังลูกข่อยหักเอวเฮ็ดจังใดฮะนี่
นี่
แม่เจเจมารอบนี้ไงขี่หลังแม่เจเจแหละ
ว้ายแม่เจเจจะฟังพ่อบอยว่าวะจะมารอบนี้ใครจะขี้หลังพะนะ
ขอขี่หน่อยขอขี่หน่อย
ก็กินหน่อยพี่พิมพ์
<laughs>
พยายามควานหักเอวค่ะคุณแม่เขาไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
สไตล์คือพอเลยเดี๋ยวมันไล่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 หลังขึ้นเลยใช่
นี่คือ แสดงความรักหรือขอขี่คอหน่อย
ไอ้ฟิล์ม
เหมือนเด็กๆเนาะ <laughs> ขอขี่คอหน่อยพ่อ
เออ กอดแอลดีพ่อคนละหุ่น ตายแน่ๆเลย บอย บอย ระวังด้วยครับพ่อควานบอยเนาะพี่ฟิล์มมาตัดเสียเอว
ตอนน้อยๆพาเดินได้หนักพาเดินไม่ได้
เอา
พอเลย
ติดแล้ว พอเลย ติดแล้ว บอยายบ่ให้ขึ้นยายดอกยายบ่แม่นเด็กน้อย ยายบ่แม่นผู้เฒ่าคนหนุ่ม ไม่ใช่เล็กๆแน่เด้อนี่แม่
ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตาม1ไลค์1กำลัง
เข้านมแล้ว
ฝากน้องไม่ใช่นำเด้อช่องพ่อพรชัยก็ได้
ใจครับ
มามามาเร็ว มาเร็ว
บางแม่ FC บางท่าน
ครับ ครับผม
อาจจะถามว่าทำไมต้องใส่โซ่นะครับเพราะว่า เราคือลูกช้างบ้านนะครับ อีกอย่างสถานที่เราก็คับแคบ
บ่รอบแล้วบ่รอบก่อนเลยพี่เบิ่งในเบิ่งบอย
<laughs> สถานที่อาจจะคับแคบบ้างเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับไม่เหมือน
มีใช่รอบบ่ก่อนเลย
มีป่าปล่อยไว้นะครับ
ครึ่งตัว นี่พี่
สวัสดีคุณแม่นิตยาจ้า
เข้านมเลยเนี่ยเบิ้งน้อยอยู่ แต่ว่าสูงเก่งนม
ดูในกล้องเหมือนเล็กนะคะคุณแม่
ว่าสูงเก่งนมเหรอ
กอดแม่ดอกอะค่ะคุณแม่คุณดู
ขอขี่คอเรื่อยนะครับ
น่ารักน้องมีใจ
<laughs> ครับ
สันหลังขึ้นแล้วเลยสันหลังขึ้นลง
ย่ายมาจังไหนครับแม่ จองลูกไผ่ไว้ให้ หลายบ้านแล้ว ต้องซ้อมไว้ครับยาย
ส่วนตัวข้างหลังนู้นรอคลอดนะครับ
แม่เจว่าจะจองอาลูกสะใภ้ไว้แล้วสิ
โยกๆนู้นครับรอคลอด ประมาณกลางเดือนหน้าเจอแน่ครับมาลุ้นที่ช่องน้องมีชัยได้ครับ
ลูกพ่อพรชัย
ครับลูกพรชัยเหมือนกันครับ
โอ้ตั้งชื่อก็คือเนาะแม่มีนาพ่อพรชัยโอ้จะแม่นำมาสู่กัน หลานก็เลยน่ารักอย่างนี้แหละ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ลุง
เจอกันคลิปหน้า
ลุง
ที่น้องกล้วยน้ำว้านะครับผม
พ่อบอยโชว์หน่อย โชว์ให้แม่ๆ ดูหน่อยพ่อบอย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกคำอวยพรครับ สวัสดีครับ